เฮ้ยเที่ยงแล้วไปกินข้าวกันพวกมึง
เออไปดีวะไปดีวะ
เออไปดิ
เอาอะไรจ้าหนุ่มๆ
เออมีอะไรขายบ้างครับเฮีย
ก๋วยเตี๋ยว
เอองั้นผมเอาผัดกะเพราจานนึงครับ
เอาไอ้นี่กวนแล้วกวนแล้วเอาดีๆดิ
อ่าของผมเล็กนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
นี่นี่เองกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอนี่เองไม่ได้อายคนอื่นเลยใช่ไหม
ไม่อายดิเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่พวกเราพวกเราพวกเราไอ้นี่มันเล็กว่ะ
อ้ายเล็ก
สมพงษ์
มีเพื่อนบอกเพื่อนมีแม่บอกแม่ว่าไอ้นี่มันเล็กว่ะแต่ดูทรงแล้วเขาน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกคงเล็กจริงๆแหละ
ไอ้ไอ้เฮีย
อาเฮีย
เออไอ้เฮียเออผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้นผมหมายถึงแบบเอาเส้นเล็กอ่ะ
เฮียหยอกเล่นเฮียหยอกเล่น <laughs> เอ็งล่ะเอาอะไร
เออส่วนของผมอ่ะใหญ่พิเศษครับ
โอ้มันต้องแบบนี้ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาด้วยนะใหญ่พิเศษระดับห้าหกห้าแปดอันนี้หมายถึงราคาของชามนะ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้หนูเอ็งล่ะ
เออของผมเนี่ยเอาเหมือนมันก็ได้ครับ แต่ของผมไม่งอก
ว้ายแบบนี้ยังไม่งอกอีกไอ้หนุ่มโตจนป่านนี้แล้วยังไม่งอกอีกเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวมึงลองไปหาหมอแล้วให้หมอชิมหนีบออกดูนะ
ยังไม่งอก
เฮียไม่ใช่ผมหมายถึงว่าไม่เอาถั่วงอกไม่ใช่ไม่งอก
นี่เฮียหยอกเล่นเฮียหยอกเล่นไปไปไปพวกเองไปนั่งรอก่อนไปเดี๋ยวเฮียทำให้นะไปหิวแล้ว
โอ้กูจะได้กินนะพวกมึง <laughs> วันนี้เลขสุดเด่นนะ
อ้าวสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีสวัสดี
วันนี้ประทานอะไรดีครับ
เฮ้ยพวกมึงพวกมึงพวกมึง ดูพอดูพอ
ไหน
อืมของผมเอาเล็กเหมือนเดิม เปื่อยด้วย
เปื่อยด้วยเหรอ เล็กเหมือนเดิม
เล็กเหมือนเดิม
เปื่อยด้วย
เปื่อยด้วย
นี่พอสั่งนี่มันขำอะไรกันฮะ
เมื่อกี้ผอสั่งว่าอะไรนะครับ
ของผมเล็กเหมือนเดิมเปื่อยด้วย
บัว